สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ในวันนี้นะ มาพบกับแอตตาเหมือนเดิม ซึ่งจะลงแนวทางให้ทั้งหมด 2 EP นะคะ ก็คือ EP ที่ 25 และ 26 นะ EP นี้เป็น EP ที่ 25 ของงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะคะ แนวทางก็จะเป็นทางของหนุ่มตาคลีนะคะ แนวทางของแอดนิกร แนวทางของแอดโชยุได้มาประมาณ 2 ฉบับ แนวทางของแม่นมากขั้นเทพ แนวทางของแม่จำเนียร แนวทางของ แอนระเด่นเป็นชุด 2 ตัว 3 ตัวนะคะแนวทางอาจารย์พีแนวทางแอดนาคิโนซึ่งเป็นแนวทาง2ตัวล่างนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่เลขดับป้าแมวนะเราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากัน เริ่มที่แนวทางของ หนุ่มตาคลีนะสำหรับเจ้านี้นะคะงวดที่แล้วให้มานะคะ2ฉบับนะคะ แต่ว่าลงล่างไปใช่ไหมคะให้8บนแต่ว่าไปลงล่างไปนะคะใช่ไหม ในงวดนี้นะคะให้มาให้วิ่งบนที่0นะ ให้ชุด3ตัวมานะคะ ฟันธงที่059กลับ6กลับนะคะ3ตัวรองก็จะมี013 408 แล้วก็850นะคะ แล้วก็ ระวังเบิ้ลนะ005 006 007 แล้วก็008นะคะงวดนี้ลุ้นกันนะคะว่าหนุ่มตาคลีจะเข้าหรือเปล่ามีใครที่รอไหมคะเจ้านี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดโชยุนะซึ่งเจ้านี้เนี่ยแอดได้มาแบ่งปันอยู่2ฉบับฉบับแรกก็จะเป็นคู่โต๊ดบนแอดโชยุนะคะแคปหน้าจอไปนะแอดจะไม่อ่านให้ฟังนะคะอันนี้คือฉบับแรกนะคะคู่โต๊ดบนแอดโชยุนะคะ แคปไปใครที่รอลงให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นฉบับคู่โต๊ดบนนะแคปไปหรือยังคะถ้าแคปแล้วเรามาดูฉบับที่2ต่อไปนะคะฉบับที่2นี่ก็จะเป็นแนวทางลุ้นล่างแอดโชยุนะคะอันนี้ก็แคปหน้าจอไปเหมือนกันนะคะ แคปหน้าจอไปเหมือนกันนะงวดนี้นะคะเราลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงจะเข้าหรือเปล่านะคะรุ่นล่างแอดโชยุนี้นะคะอาจจะอยู่ใน EP นี้ได้มา2ฉบับนะคะลุ้นกันว่าจะเข้าฉบับไหนดีนะ ต่อไปนะคะต่อไปก็จะเป็นแนวทางของแอดนิกรนะคะสำหรับเจ้านี้โอ้โหนานมากนะคะที่แอดไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันก็บอกว่าชุดสรุปนะคะเน้นที่เลข8นะ2ตัวนะคะเน้นที่86 68และ93ส่วนชุด3ตัวนะคะมี4หางคือ886 868 268แล้วก็286นะคะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าก็ลุ้นกันนะคะแอดนิกรนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางอาจารย์พีนะคะในงวดนี้ให้มาแนวทางบนล่างนะคะก็จะมี61 62 64 67 93 94 63แล้วก็64นะคะจะเข้ามาลุ้นกันนะคะอาจารย์พีนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นของแม่จำเนียรนะคะ ในงวดนี้ให้มาแนวทางนะคะ ชุดเด่นนะคะ ก็จะมี 0959 99 89 53 28 13 79 68 แล้วก็ 29 นั่นเองนะคะ แล้วเราก็มาดูที่ด้านล่างและด้านข้าง ใครชอบก็จัดไปแคปหน้าจอไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะให้ดูนะคะแม่จำเนียรนะคะ ลุ้นกันว่างวดนี้จะเข้าไหมนะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางของแม่นมากขั้นเทพนะคะ เจ้านี้ไม่ลงหลายงวดเนาะ ในงวดนี้ให้มาแนวทางเลขที่ 3 นะคะ 2 ตัวให้มาเน้นที่ 03 13 63 83 แล้วก็ 93 นะคะ งวดนี้จะเข้าไหมลุ้นกันนะ มาที่แนวทางของท่านนี้เลยนะ แนวทางของแอนระเด่นเพิ่มเติมมาเป็นแนวทางชุด 3 ตัว 2 ตัวนะคะ ให้มาก็จะมี 592 90 92 93 52 แล้วก็ 53 ตามนี้นะ งวดนี้จะเข้ามาลุ้นกันนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของแอดนาคิโนเพิ่มเติมมาเป็นฉบับแนวทางล่างโชคลาภพูนทวีนะคะ ให้มางวดนี้คือ99 29 19 18 แล้วก็ 89 นะคะ งวดนี้จะเข้ามาลุ้นกันนะแอดนาคิโนแนวทางล่างฉบับโชคลาภพูนทวีนะอ่ะแล้วเรามาปิดท้ายที่ทางเลขดับป้าแมวนะคะ มีทั้งหมด 3 ฉบับนะงวดที่แล้วนั้นผ่านทั้ง3ฉบับไหมดูแป๊บหนึ่งนะคะงวดที่แล้วนั้นผ่านไหมนะคะ ผ่านทั้ง3ฉบับเลยเนาะสำหรับในงวดนี้นะคะ ป้าแมวบอกว่าให้ดับ 10 รักแรกพบอยู่ที่เลข 6 นะคะ ให้ดับ 10 ดอกแก้วอยู่ที่เลข 8 นะ แล้วก็ให้ดับหน่วยบนดอกจบ้าอยู่ที่เลข 4 นั่นเองนะคะ อันนี้คือดับแนวทางเลขดับ 10 บนนะคะ แล้วก็ดับหลักหน่วยบนประมาณนี้นะคะ ป้าแมวท่านที่ขอมานะคะ แอดลงให้เรียบร้อยนะคะ แอดก็เพิ่งได้มานะคะ ค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 25 ของงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะคะ ท่านใดที่ดูแล้วชอบแอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แอดก็จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางใหม่เก่าเดิมๆนะคะ ก็จะลงให้เรื่อยๆนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ